ก็ใส่ท่านด้วยอะค่ะ <coughs> ไหววันนี้ก็อยู่กับ Angel ก็รีวิว map อีกแล้ว วันนี้ก็จะรีวิว map Frozen นะคะ Elsa Castle Let it go โอเคค่ะ Castle made by Cakeman เจ็ดหนึ่งเจ็ด Do not take credit for map Do not take credit อืม Enjoy โอเคค่ะ นี่เลย ก็ enjoy เราก็ต้องสนุกนะฮะ ใช่ไหม นี่เราต้องถ้าถ้าแบบเอาคลิปมาใส่ตรงหน้าจอนี้ได้ โอ้โห Let it go กลางขึ้นไป เอลซ่าแอนนาขึ้นไป แล้วเอลซ่าบอกเยี่ยมมากนะสักอย่างเนี่ย โอ้โหไม่อยากจะรู้ว่า อืมปราสาทเอลซ่านี่อย่างกับโรงหนัง ไปซื้อป๊อปคอร์นเสร็จปุ๊บ มีทางให้นั่งสองทาง ขึ้นไปแล้วก็หันทางนี้ไปนั่ง อืมปราสาทเอลซ่ามีแค่นี้เหรอเนี่ย โอ้โหอะไร snow globe ใช่ไหม โอ้โหเอลซ่าโหดมาก โอ้โห อืมแต่ว่าเขาจงใจจะสร้าง random ตรงนี้นะเขาไม่มีทางมาทำเองหรอก อืมสนุกโหดูไปไปดูมายังกับวัดถ้ามีแค่นี้เหรอ งั้นเดี๋ยวเราไปชมเด็กน่าอะไรฟักทองเฮ้ยต้องมีเอลซ่าไม่ได้ไม่ได้ เปิดเพลง อืมอีกแล้ว อืม อันนี้ก็ขอดู
You, you're gonna break my heart. You're gonna tear it apart. No matter what you do, I still be there for you. And when you call my name, I won't be far away. No matter where you go, you'll never be alone, be alone, be alone.
บ๊ายบาย ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ วันนี้เจอก็บ๊ายบายแล้วค่ะ ลาก่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเค ฟังเพลงก่อน
No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone.